ออกไม่แปลกนี่อย่างมันดังไปเยอะหันไม่ได้กับสนใจ มันก็ออกไม่คิดออกไม่เด่นไม่แปลกนี่อย่างมันดังไปเยอะหันไม่ได้กับสนใจ มันก็ออกไม่คิดออกไม่เด่นเป็น
เดี๋ยวเปิ่นผู้ฟัง ตื่นมาพระเจ้าแต่ว่าวันนี้หวยออกเนี่ยไปหลวงไป มันบังล่ามาเจอกันบัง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 
ดังอย่างนี้ดังไม่
บัง เพราะว่าหลักเข้าที่ปอบที่ตายเป็นหลักเขาเจ้าคนจุดเต้าดอกกันแล้วปะครับมาปะลา
อืม
ฟักทองสีทองเหรอฟักทองท้องเหรอ
ฟักทองท้อง
ตักนอกนะนั่น ไปใกล้เดี๋ยวไม่หัวนะ
นั่นนะ
ไม่การมาเอามาไกล
เพ่กันมาใกล้ๆเพ่
ทำฟาร์มนี่คือ ทำข้าวเวียงเนี่ย
ก็นี่มันบัดับแม่หลวงกับซอยมันดับมันก็ตกลงมาหยองยิบมาพอ690ตัวนั่น
แอนมันเนาะ
ก็เลยอีล่าเลยว่าเราไปตัดโจกอัน นักข่าวว่าอันนี้ได้
แอนกับไปสีขาวนั่นพ่อ แอนกับไปสีขาวนั่นพ่อ เนี่ยได้
สีทอง
ฟักทองแหละ ไก่นี่ อันนั้นเป็นเถาเดียวละจะได้ไก่นี่ อันนั้นเป็นเถาเดียวละจะได้
ได้2 สัปดาห์กันเนาะลุงเนาะ2 สัปดาห์แล้ว
ครับ
พอแม่เห็นมันน้ำแก้วนี่มันออกแตกหยอดออกว่าโอ้มันล่าจะมีโจกมีลาบกายหน่อยไว้เนาะก็นี่น้องสาวก็เอาถูกเอาเทียนมาจุด
ครับ อืมครับ
พอวันหวยออกวันนั้นแม่ก็ถูกหวยพอดี
อืมครับ
เกิดไงมาบอกเคยหันกำเจียเนาะ
อืม
ตอนที่มันออกมานั่น
หันมันดังน้อยเดียวเนาะ
มันดังออกมาใบเดียว
ดังใบเดียวก็เลยปล่อยพอ
ออกยอดมาใบเดียว
เข้าก็ยาวไหม
ไม่เปลี่ยนจะได้ก็เลยปล่อยมันพอเด็ดยอดมันนี่แต่ นี่มันเด็ดมันนะเจ้า
ครับ